สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ที่ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักนะครับตลาดท่าปลาแล้วก็ทะเลน้ำจืดนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับ ช่วงนี้อบตมะนาวหวานก็เตรียมนะครับสถานที่ไว้ ลอยกระทงนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับในวันที่เจ็ดและวันที่แปดนี้นะครับผม ครับ ครับเป็นบรรยากาศริมเขื่อนป่าสักฝั่งทะเลน้ำจืดนะครับบ้านมะนาวหวานนะครับ นี่ทางอบตก็เตรียมบันไดนะครับ ไว้ลอยกระทงนะครับน้ำนองเต็มตลิ่งครับปีนี้ครับผม ซ้อมซ้อมครับท่านผู้ชม ซ้อมเดินลงบันไดมาลอยกระทงครับผม วิวสวยๆนะครับวันนี้ยามเย็นที่ทะเลน้ำจืดครับทุกคนมีเซอร์ไพรส์นะครับจากน้องสาวมาจากขอนแก่นนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังขอนแก่นเราไปดูนะครับว่าเป็นใครนะครับ อ่าเราไปดูกันนะครับน้องสาวมานะครับผม นี่น้องทิพย์ครับทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิป
อันนี้เป็นอัดคลิปครับผมอัดคลิปอัดคลิป
อ๋ออัดคลิป <laughs> นึกว่าไลฟ์สดชวนไลฟ์สดนะ
น้องทิพย์นะครับ น้องทิพย์มีกี่ช่องครับผม
มีห้าช่องค่ะ
ห้าช่องนะครับเผื่อเพื่อนๆไปรับชมนะครับมีช่องอะไรช่องอะไรบ้างครับ
ห้าช่อง Food Angel Tip ค่ะทำเกี่ยวกับอาหาร
Food
คือกำลังไลฟ์สดอยู่เวลานี้นะคะ
Angel Tip
แล้วก็ช่องเกี่ยวกับธรรมะนะคะใจทิพย์ทานธรรมก็ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
หรือบุส บุส <laughs> เรียกยากนะคะแล้วก็ Angel ใช่
ใจทิพย์ทันธรรม
Angel Tip นะคะ แล้วก็ช่อง
Angel Tip
Angel Tip เป็นสามช่องแล้ว
สามช่อง
แล้วก็ช่อง Tip How to Tip นะคะ
ทิป How to Tip ครับทุกท่านผู้ชม
ค่ะ อีกช่องหนึ่งก็เป็น Angel Tip Sale นะคะ ทั้งหมดห้าช่องนะคะ
ครับ
ลูกชายหลาสวัสดีค่ะลพบุรี ใช่ใช่อยู่ลพบุรี ทั้งหมดห้าช่อง
ห้าช่องนะครับผม
ห้าช่อง
น้องสาวมาจากขอนแก่นนะครับผม
ขอนแก่นสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆมุมเนี้ยสวยมากเลย อะไรนะร้อยเหรียญร้อยเหรียญหรือยังร้อย
ภาพสวยนะครับทุกคน
ใช่ ถึงร้อยร้อยเหรียญหรือร้อยอะไรถึงร้อยร้อยช่องเหรอหรืออะไร
เราก็จะถ่ายกันไปถ่ายกันมานะครับทุกคน
อ๋อ แค่นี้ก็
<laughs>
แค่นี้ก็พอแล้วห้าช่องก็ดูแลไม่ค่อยถูกแล้วชอบหลายอย่างก็เลยทำหลายอย่าง ไม่ได้ฟัง
น้องทิพย์ขยันมากครับทุกคนทำห้าช่องนะครับ พี่เอเจเอช่องเดียวจะไปไม่รอดแล้ว <laughs> ขอบคุณที่มารับชมนะครับบรรยากาศสวยๆในยามเย็นวันนี้เนาะวันลอยกระทงนะครับก็จะมาลงบันไดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับนี่ วันที่เจ็ดและวันที่แปดมีลิเกด้วยนะครับสอนรามน้ำเพชรนะครับผม <laughs> สอนรามน้ำเพชรนะครับผม
ด้วยใครอยาก แต่มุมนี้สวยจริง
มาเบิงลิเกเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่มีหมอลำครับผม
ๆเห็นต้นไม้
อยากเบิงหมอลำบ่มีหรอกมีแต่ลิเกครับผม
ภาพสะท้อนย้อน
เอิงเอิงเอิงเอย ครับฝากน้องสาวด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่มาชมน้ำในเขื่อนป่าสักนะครับ นี่นะครับน้องมาจากขอนแก่นครับท่านผู้ชม ยูทูบเบอร์นะครับผมนางฟ้าขี้เล่นนะครับ แบรนด์และโลโก้นะครับทิปทอยเศรษฐีนีนะครับผม เมืองขอนแก่นนะครับผม น้องมาทำบุญนะครับ สายบุญดูสิครับเอาขนมมาแจกเพียบเลยนะครับผม ร้านทิปทอยนะครับ เศรษฐีนีขอนแก่นนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้น้องสาวเดินทางกลับขอนแก่นนะครับ โดยสวัสดิภาพนะครับท่านผู้ชม
ให้คนมาเที่ยว อีกด้านหนึ่งอ่ะแต่ถ้าเกิดด้านที่แบบทางบ้านเราอ่ะอันนั้นมันจะเป็นทางแบบรถไฟ
ครับ น้องมาไลฟ์สดครับเดี๋ยวน้องก็จะกลับแล้วนะครับท่านผู้ชม น้องมาอุดหนุนนะครับปลาส้มพี่จ๊ะเอ๋น่ารักมากเลยนะครับ น้องทิพย์อย่าลืมติดตามช่องน้องด้วยนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีไปขอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกับจ๊ะเอ๋ Channel ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ท่องเที่ยวบ้านๆนะครับทำกินทำขายทำสวนน้อยปลูกร้อยอย่างนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เพื่อนทุกท่านนะคะ ขอให้เพื่อนๆวันนี้ไม่ได้มาในเรื่องของของกินนะคะ ในช่องนี้นะคะ แต่ว่า หาเนาะเป็นตัวเสียอะไร เออ ยังเอาตัวไม่รอดเลย